แหมออกกำลังกายไปได้เลยในช่วงนี้ เอาบรรดาผีเป็นพันตัวเริ่มแล้วครับเริ่มที่จะเข้ามาสู่หน้าเวทีกลางในวันนี้ครับ
เชิญได้เลยเชิญได้เลยนะคะ
ครับท่านสามารถที่จะออกสเต็ปไปกับบรรดาผีได้นะ
ค่ะวันนี้เพลงประกอบของเราก็จะเป็นเพลงผีตาโขนโดยคุณเอกราชเจ้าของเพลงนะคะ
ครับโดยคุณเอกราชสุนะครับเอกราชดรนะ เอาบรรดาผีนะครับตอนนี้หน้าเวทีเลยนะครับบรรดาผีตาโขน
เชิญเลยค่ะ ตอนนี้ผีตาโขนของเรานะคะกว่า หนึ่งพัน ตัวค่ะ มาอยู่ด้านหน้าเวทีพิธีเปิดได้เลยนะคะ เราจะมาโหนมาด้วยนะคะ
โอเคนะครับสุดยอดเลยยินดีต้อนรับนะครับบรรดาผีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผีต่างถิ่นผีนอกพื้นที่นะครับแล้วก็ผีต่างๆที่มาร่วมในปีนี้นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เชิญชวนได้เลยนะคะสำหรับผีตะโขนของเราทุกตัวเลยนะคะ ตอนนี้ท่านไหนที่อยากจะมาร่วมสนุกนะคะกับผีตะโขนของเราค่ะเชิญได้